ต้นฉบับคลิปจากสกายกอมใต้เสียงภาคไทยโดยคุณอันโดครับผมเอาละทุกคนนี่คือ Pokemon คุยณหมู่บ้านอันสงบสุขแห่งหนึ่ง
เย้ Pokemon มาแล้วฉันได้เลือก Pokemon เป็นคนแรก
ฮัชชารีบเลิกเสหน้าโง่
มาเลยใช่เลยแต่ช่างมันเลือก Pokemon ดีกว่าอาจีอาชอบมีทั้งสามอันเลือกอันไหนดีวะคิดแป๊บ
ไม่กี่สิบปีต่อมาไอ้เชี่ย
จากการคิดคำนวณเอาตัวนี้แหละ อ้าวเพื่อนตามผู้นายเลือกละ
โอ้เรื่องนานจนกูแก่เลยเฮีย
เอาเลยตัวนักเถื่อน
เฮ้ยแกน่ะตายไปแล้ว
นานี่เรื่องอะไรต้องไปที่ไหนต่อครับด็อก
อาเฉิบอาเฉิบตามอัวมาได้เลยไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้โช
เงี้ยเงี้ย
อยู่นี่ด็อกจะสอนวิธีการจับ Pokemon อะไหนไงเจอ Pokemon แล้วเสร็จด็อกละมึงฟักอยู่ เมื่อจากการ Pokemon แล้วก็เอามันยัดใส่ Pokemon แบบนี้อะเราเข้าใจนะไปละขมุย
มึงสอนเฮียอะไรเนี่ยด็อก
กูเก็ตละไอ้แย่ใหญ่โช
มันเข้าใจอะไรกันวะกูยังไม่เข้าใจหาอะไรเลยอุ้ยใครโทรมาอาโยก็ได้
เจอศัตรูแล้วไปฆ่ามันยิงมันตอนนี้มันแล้วก็ยิงได้ไม่ทีซะ
ด็อกมันโหดจังวะเฮ้ยนั่นมันต้องเป็นไอ้พวกแก๊งชูที่ด็อกบอกแน่เลยแต่มันช่วยยังไงอะ
สวัสดีประชาชนที่รักทั้งหลาย
กูเริ่มคุ้นๆแล้ว
ทำไมเป็นไรกันทำไมไม่ยอมออกมาเที่ยวถ้าทุกคนเอาใจอยู่บ้านทำงานประเทศชาติเราจะเจริญไหมทำไมไม่รู้จักออกมาใช้เงินกันบ้างฮะช่วยกันพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเดี๋ยวกูทุ่มในโพเดียมมากเลย
เงินจะแดกยังไม่มีแล้วเงินไหนมาเที่ยว
อ๋อไม่มีตังค์นี่เองไปไล่พวกยาจก
เอามาด่ากูอีก
นี่นายนะ
เงี้ย
ฉันมีเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องบอกกับนายให้ได้ Pokemon ไหนน่ารักจังเลยขอรูปหน่อยนะไอ้ชี้นี่มันโรคจิตนี่หว่ามึงอย่าเข้ามานะกูบอกมึงอย่าเข้ามาเรียบร้อย
ขอรูปเลยนะ นัดคนขายเกิบไว้แถวนี้ดีกว่าอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ขายเหี้ยไป
บอกกันดีๆก็ได้มุ้ยอุ้ยได้ไปแล้วเกิบคู่ใหม่ใส่ละแลนได้มันอ้ายงั้น
ไอ้พระเอกอยู่ไหนวะ
อุ้ยแหล่งตัง จึ๊กได้ตังค์แล้ว
ไม่เท่าไหร่ส่งมาให้หมด
อิ่มแล้วก็ได้เวลาจัดการยิ้ม
เข้ามาแล้วละเพยะ
ฮาโดเคน จัดการมาเลยนาคเถื่อน
ได้เลยเจ้านายเดินชมจันทร์เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยสยาไอ้พวกนี้นี่มาทำอะไรเนี่ย
ได้เข็มขัดแล้ว